สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับวุ้นเส้นนะคะกับ 108 Living 108 สไตล์ที่เป็นคุณนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของวุ้นเนี่ยเป็นสาวสวยสาวเก่งมากความสามารถนะคะ เธอเนี่ยนะคะทำงานเยอะมากทั้งละครพิธีกรรวมถึงเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองด้วย ตอนนี้นะคะ เธอรอเราอยู่แล้วเดี๋ยวตามไปเจอกับเธอกันเลยค่ะ ลี
วุ้นสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แขกรับเชิญของวุ้นสวยออร่ามากๆเลย
โอ้โห
จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นลีอยู่เมืองไทยนะคะ ไปส่องใน IG ตลอดก็จะเห็นลีแบบว่าไปเที่ยว เอ๊ะ เดี๋ยวอยู่บนเครื่องบินอีกแล้ว คือยังไงไม่รับงานแล้วเหรอ
รับเราก็มีงานที่กรุงเทพบ้างแต่ว่าด้วยความที่ทำรายการท่องเที่ยวก็เลยต้องเที่ยวบ่อย
เออ อืม ไปทำงานนะคะจบค่ะจบ
ไปทำงานค่ะ
แต่ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ไปกับหวานใจนิดนึง แล้ว
อันนี้ก็ต้องไปด้วยสิเพราะว่า
ก็หวานใจก็ชวนกินตลอดจุดนี้
ชวนกินตลอดคือด้วยความที่ว่าทำรายการด้วยกันรายการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะคือทำด้วยกัน
เออ อืม อืม
แล้วก็เป็นคนชอบทานชอบเที่ยวเวลาไปที่ไหนเราก็จะ
เออ
search ร้านไง
อ่า
ก็แบบว่าคอเดียวกันมากเพราะว่าชอบกินมาก
เออ ชอบกินเหมือนกัน
ค่ะแต่คนนั้นก็กินเท่าไหร่น้ำหนักไม่ขึ้น
อืม
ไอ้คนเนี้ยขึ้น
<laughs> โอ้ยแต่ก็ยังสวยอยู่ ยังแบบว่าเหมือนยังกินได้อีกนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้ากินขนาดลีกับพี่ฟุกเนี่ยวุ้นว่าชีวิตคงอยู่ไม่ได้ต้องกลิ้งเดินนะ ไม่ไหวจริง ๆ แต่ว่าวันนี้นะจะมาอัปเดตชีวิตเธอกันนอกจากที่เธอจะทำงานละคร หลายคนก็จะเห็นลีแบบหน้าจอทีวีพิธีกรอะไรต่างๆ เนี่ยก็ยังมีธุรกิจใหม่ ๆมาอัปเดตเราด้วย
มีค่ะ
นอกจากทำรายการแล้วยังมีธุรกิจใหม่อันนึงน่าสนใจมากๆด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงช่วงหน้ามาอัปเดตชีวิตเธอกันค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
มีคนเคยบอกเก๋ไว้นะคะว่าการดูแลริ้วรอยบนใบหน้านั้นง่ายนิดเดียว แค่ใช้ครีมบำรุงผิวหน้าตัวเดียวกันทั้งกลางวันและกลางคืนก็เพียงพอแล้ว แต่ความจริงช่วงเวลาที่ต่างกัน ผิวของเราก็ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องริ้วรอยบนผิวหน้าเก๋จะใส่ใจเฉพาะจุดเป็นพิเศษทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะกลางวันนะคะเวลาเราออกจากบ้านเนี่ยเราก็จะมีการแสดงสีหน้าและอารมณ์เป็นพิเศษ ริ้วรอยก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นทุกครั้งค่ะก่อนออกจากบ้านเก๋จะใช้ day cream ซึ่งมีส่วนผสมของเรตินอลนะคะเพื่อช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยอันควรค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะก็ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะผิวหน้าก็ควรได้รับการพักผ่อนที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะเริ่มจากท่านอนเลยอยากจะบอกนะคะว่าการนอนกดทับกับใบหน้าของเราแล้วก็หมอนเนี่ยนะคะในท่าเดิมนานๆเนี่ยอาจจะเกิดริ้วรอยบนผิวหน้าของเราได้เพราะฉะนั้นท่านอนที่ดีที่สุดที่แนะนำก็คือท่านอนหงายนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนใช่ไหมล่ะคะว่าเราไม่สามารถกำหนดท่านอนได้ท่าเดียวตลอดทั้งคืน เก๋จึงแนะนำนะคะให้เลือก night cream ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้ตรงจุดนะคะเพื่อลดการเกิดริ้วรอยที่ไม่จำเป็น ซึ่ง night cream ที่เก๋เลือกนะคะก็มีส่วนผสมของ AHA มากกว่า day cream 40% นะคะเนื้อครีมที่ละเอียดเข้มข้นแบบนี้นะคะก็สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะแล้วก็บำรุงผิวให้ฟื้นฟูขึ้นมาเปล่งปลั่งแค่ช่วงข้ามคืนตื่นเช้ามาคุณก็จะมีผิวหน้าสวยสดใสอ่อนวัยแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมนะคะว่า day cream กับ night cream เนี่ยมีความสำคัญแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเก๋แนะนำให้ใช้ควบคู่กันไป เพื่อการปกป้องแล้วก็รับมือกับริ้วรอยได้อย่างครบถ้วนนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้แหละค่ะเก๋ก็มั่นใจไร้กังวลเรื่องริ้วรอยแล้วล่ะค่ะที่สำคัญคนก็เดาอายุเก๋ไม่ถูกด้วยนะคะ ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอโดยที่ไม่ต้องพึ่งการศัลยกรรมเสมอไป และนี่คือเคล็ดลับดีๆที่เก๋นำมาฝากคุณสาวๆในวันนี้ค่ะ